สวัสดีและสบายดีจ้า วันนี้แม่น้องไอติมลุยสวน คือเก่าคือเดิมแล้วพี่น้อง จะมาออกมาเฮ็ดงาน วันนี้ออกมาทำงาน จะพาเพื่อนๆมาดูแปลงทุเรียน อีกแปลงนี่บ่ทันได้พาเพื่อนๆมาเบิ่งเลย แปลงของเถ้าแก่นี่แหละจ้า แปลงนี้ก็มีทุเรียนอยู่ประมาณสัก 100 กว่าโคกพี่น้อง แต่เพิ่นปลูกคู่ วันนี้แม่น้องไอติมจะมาใส่ยาป้องกันปลวกพี่น้อง แต่แม่น้องไอติมก็ฮ้องบ่ถืกดอก แต่ว่าเพิ่นเอามาโรยแถวใต้โคนหมากทุเรียนนะเพื่อน โรยใต้โคนหมากทุเรียนแล้ววันนี้เพิ่นก็สิป้องกันปลวก ป้องกันมดที่อยู่ใต้รากเพิ่นนะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่น้องไอติมจะมาพาไปใส่นะครับ ไปติดตามกันเลยเพื่อนๆ เนี่ยแปลงนี้ก็จะดูกว้างพี่น้อง หมากทุเรียนประมาณ 5-6 เดือน ก็กำลังขึ้น บางต้นก็งาม บางต้นก็ขี้ร้าย ก็คือคนนี่เนาะพี่น้องเนาะ มีคนงามคนขี้ร้ายผสมกันไป หมากทุเรียนคือกันละจ้า อันนี้แม่น้องไอติมจะมาใส่ยาป้องกันปลวกด้วยพี่น้อง นี่ละจ้า นี่ในถังนี่ ไปใส่นำกันเลย มันจะมีไอ้เนี่ย แต่พวกเฟืองนี่มันอยู่ในอันเหง้าพี่น้อง อันนี้เด้อแม่น้องไอติมเนี่ย ใส่ประมาณนี้เลยเพื่อนๆ ถ้าต้นน้อยเขาก็ใส่น้อย ต้นใหญ่เขาก็ใส่หลาย บ่ต้องไปปิดเหง้ามันดอก ให้มันหายใจ ยังผู้จัดการสวนมาฮอดแล้วก็ฮ้องเหงาเหงาอยู่พี่น้องเอ้ย ซักแล้ว สี่ละสามอัน 3 ล้าน 4 ล้าน เพิ่นก็มานำตลอด อย่าให้เบิ่ง เพิ่นกำลังซนพี่น้อง บัดนี้ ไป เฮาไปตามเพิ่นใส่กันเลย ใส่ต้นต่อไป เด้อเพื่อนๆเด้อใส่ในเงาได้เลยเพื่อนๆยาอันนี้บ่มีปัญหากับเงา บางต้นก็งามบางต้นก็ขี้ไล่เด้อเพื่อน ไปเอาไปใส่ต้นใหม่กันเลย ตามกันไปเดี๋ยวแม่น้องไอติมพาไป เอาเพื่อน ใส่ต้นต่อไปเลย อันนี้ไม่รักเพิ่นเนี่ยก็พอออกได้เลยเพื่อนเพราะว่า ต้นทุเรียนมันโตแล้วนะ ถ้าจะเอาไว้อยู่ในนี่กันเพิ่นใหญ่กับ มันมีปลวกนี่เด่นี่ ปลวกดึงขึ้นมามีแต่ปลวกทั้งนั้นเลยเพื่อน ปลวกมันอยู่ในไม้ซัก สิ่งสำคัญไม้ที่เฮาซักเนี่ย ส่วนใหญ่มันสิมาน้ำอันนี้ น้ำไม้นี่แหละ ดึงคือตัวใดก็มีแต่ปลวกพี่น้องเอ้ย มีแต่ปลวกมีแต่ดิดมีแต่หมดทั้งนั้นเลยนี่เต็มเลยพี่น้องเอ้ย ดึงไม้ขึ้นมาแล้วขึ้นมาน้ำไม้ เอาจับยานี่จับแล้วก็ไปล้างมือล้างไม้พี่น้องเอ้ย แม่น้องไอติมไม่ได้ใส่ถุงมือมา เอาถุงนี่ใส่ อันนี้กำลังแตกอ่อนเพื่อน อันนี้ก็กำลังแตก ไป ตามดูกันต้นต่อไปเลย บัดนี้เขาก็ ใส่ ยาป้องกันปลวก มาได้หลายต้นเลยพี่น้อง นี่เขาไปใส่ต้นต่อไป บางต้นก็ บางนั้นบางต้นก็เตี้ยๆลกบางต้นก็ขึ้นเงาขึ้นเอา เพื่อนๆ มันกำลังพุ่งปีนี้แหละนี่ บางต้นก็ได้ มันเอาติมจะใส่ให้เบิ้ง เด้อเพื่อนๆเด้อไป ใส่น้ำกันเลยโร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 ย มึงได้หมดนี่หลังขึ้นมาแซวๆนี่ หมดลาย ในลำต้นก็ลายพอแล้วพี่น้อง วันนี้เราใส่ปุ๋ยป้องกันปลวกอะ ใส่แล้วแล้วเพื่อน เอามาเฮ็ดงาน ใส่ปุ๋ยใส่แล้วแล้วเอ้ยบ่แม่นปุ๋ย ขอโทษขอโทษแม่น้องตีมบอกกลับไปกลับมา ยาป้องกันปลวกพี่น้อง วันนี้แม่น้องไอติมกะ จะกลับบ้านแล้วพี่น้อง แดดขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยแดดส่องตาแหละ จะไปหา ดูแลลูกชายแหละ ลูกชายตื่นเลยแหละ ก็ขอขอบคุณ FC เด้อ จะเป็นอยู่ไทยหรืออยู่ต่างประเทศหรืออยู่ประเทศลาว ที่กดเข้ามาให้เป็นกำลังแรงใจแม่น้องไอติม เป็นหมู่เป็นพวกกันเนาะเพื่อนๆ แม่น้องไอติมนี่กำลังใจสร้างคลิปใหม่ๆ ให้พี่น้อง ไปเรื่อยๆ มีเทิงคลิปแบบมีประโยชน์ และบ่มีประโยชน์คู่กันไปพี่น้อง เอาไปปรับใช้ชีวิตประจำวันของเฮาเนาะ มื้อนี้แม่น้องไอติมก็มาถึงนี่แล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แม่น้องไอติมนำเด้อจ้ะเด้อ สำหรับวันนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ทุกๆ คนนะคะ สวัสดีค่ะ